เนี่ย อยู่ที่กรุงเทพ พรุ่งนี้คุณหมอนัดผ่าตัดตา ก็รบกวน FC ทุกคนนะ ช่วยเมตตา ส่งกำลังใจให้ลูกสาวผมด้วย และผมหวังว่า เขาจะต้อง ไม่รู้ดิ หวังทุกอย่างพี่ คือจะขออะไรได้คือขอแล้วตอนเนี้ย ขอให้เขาเห็นนิดหนึ่งก็ยังดีพี่ นี่มันสีดำสีแดง นี่มันวัว นี่มันควาย นี่มันคือพ่อฉัน นี่คือ FC ที่เมตตาเขา หมอปลาไม่เป็นอะไรพี่จ๋า ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้ลูกสาวพ่อจ๋าพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้คุณหมอนัดตอน 7 โมง แต่คืนนี้ตอนตี 3 อะน้องก็จะต้อง งดนมงดน้ำ ใช่พี่ขอให้น้องมองเห็นพวกเนี้ย พรุ่งนี้คือแบบ คิดว่าพอคุณหมอผ่าตัดเสร็จปั๊บแล้วเมียโทรบอกว่าพี่ ลูกเรามองเห็นเลยนะ โอ้ยพี่มันเป็น อะไรที่เราอยากได้คำตอบนี้มาก แต่บอกว่าคาดหวังไหม จะบอกว่าไม่คาดหวังก็ไม่ได้พี่ เราคาดหวังทุกครั้งเลย เวลาลูกสาวเราไปโรงพยาบาลหรือลูกสาวเราผ่าตัดนะ คำว่าคนเป็นพ่อเห็นลูกเราโดนวางยาแล้วลูกนอนแบบไม่รู้เรื่องอะ พี่น้ำตามันไหลนะ น้ำตาผมไหล วันที่ ไม่รู้ดิพี่ ตอนนี้ชีวิตผมอะ ก็ขอให้เขาเนี่ยมองเห็น คือต้องการแค่นี้พี่คือไม่ต้องการอะไรอีกแล้วพี่จ๋า ผมก็ช่วยเหลือคนมาเยอะนะพี่ และสิ่งที่ผมไปช่วยเหลือคนนะผมไม่เคยเอาเงินเอาทองใครด้วย แล้วผมช่วยด้วยใจจริงๆพี่ นะหลายคนติดต่อมาบอกว่าหมอปลาลงพื้นที่เสียเงินกี่บาทบอกตรงนี้แล้วว่าบาทหนึ่ง ผมก็ไม่เอาพี่ นะ ต่อให้คุณ รวยผมก็ไม่เคยเอาพี่ แล้วผมคิดว่าบุญกุศลที่ผมช่วยเหลือคนน่ะ บางคนพี่แบบ แย่มากอย่างล่าสุดวันนี้พี่มาหาผมคนหนึ่ง เป็นครูเกษียณ แต่ ไม่มีตังค์พี่เช่าบ้านไม่มีตังค์เลย ไอ้เงินบำนาญก็ต้องให้เขายึดไปหมดแล้วบัตรทุกอย่างไม่มีที่อยู่ ผมก็ให้อยู่พี่ นะผมก็ให้อยู่ ผมคิดว่าบุญกุศลที่ผมช่วยเหลือคนเนี่ย พรุ่งนี้ มันจะทำให้ลูกสาวพ่อจ๋าเนี่ยมองเห็น ก็คือหวังพี่หวังว่าให้เขามองเห็นนะ ขอบคุณกำลังใจทุกคนที่ส่งบอกให้น้องมองเห็นนะพี่ ถ้าพรุ่งนี้น้องผมมองเห็นปั๊บ ผมก็จะเริ่ม กินเจเลยพี่ พ่อจะอดอยากแม่งช่างมัน แต่ขอให้ลูกผมมามองเห็น พูดแล้วจะร้องไห้ อันนี้ไม่ได้ดราม่าพี่แต่พอพูดถึง คือมันอยากร้องมันคือมันน้ำตามันไหลออกมาเองพี่ คือไม่รู้ที่พี่ตอนนี้คือแบบ อะไรก็ได้ ขอให้ลูกผมมองเห็นนะ คือ ผมอะช่วยเหลือคนมา20 กว่าปีอะพี่เชื่อไหม ผมไม่เคยขอให้ตัวเองมีความสุข ผมไม่ขอให้ผมถูกหวยรวยโปผมไม่เคยขอให้ครอบครัวผมอะมีเงินมีทอง พี่ถามได้เลยผมไม่เคยขอว่าตัวเองเฮ้ย ต้องมีชื่อเสียง ตัวเองต้องนู่นนี่นั่นผมไม่เคยขอเลยพี่ เพียงแต่ผมขอข้อเดียวคือขอให้ผมช่วยเหลือคนได้ถามว่าการที่เราขอให้ช่วยเหลือคนได้เนี่ยมันคือการขอให้กับคนที่เขาเดือดร้อนพี่ คนที่เขามีความทุกข์พี่ แต่ไม่เคยขอพรให้ตัวเองอ่ะแต่ไอ้คราวนี้ผมก็ขอพรอ่ะ ที่เขาให้ขอก็ขอให้ลูกสาวผมเนี่ย เขามองเห็น นะ คือพ่อกับแม่จะเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือผมไม่ได้สนใจแล้วพี่เพราะผมปีนี้ก็47แล้ว ชีวิตผมมันก็ผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายเลยพี่จ๋า นะ ผ่านอะไรมามากมายก่ายกองแล้ว แต่สิ่งที่ เราเอาเขามาเลี้ยงเนี่ย เราก็หวังให้เขาเนี่ย เห็นในวันที่ผมกับแฟนผมเนี่ยไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้แล้ว เขาสามารถเอาตัวเองอยู่ได้ น้ำตาไหลออกมาเองพี่มันอันนี้คือไม่ได้ดราม่าหรอก เพียงแต่ คือไม่รู้ จะพูดยังไงพี่ ใช่ขอ ให้ผมสมหวังพี่ สิ่งที่ผมสมหวังพวกนี้ อยากจะฟังเมียโทรมาบอกว่าพ่อ ลูกมองเห็นแล้วนะ ผมก็จะกินเจเลย ผมไม่ได้รอฤกษ์เลย นะผมก็จะไม่เบียดเบียนเนื้อสัตว์เลย ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายนะ พี่เชื่อไหมช่วงที่ผมกินเจมา 6-7 ปีอะ วันแรกที่ผม ว่าผมจะกินเจแล้ว ผมเห็นพวกสิงสาราสัตว์ต่างๆพี่ ที่ผมเคยกินเขาเนี่ย เข้ามาหาผมพี่ เหมือนก็มาขอบคุณอะไรสักอย่างแต่พอวันไหนวันหนึ่ง ผมมากินเนื้อสัตว์ต่อเพราะร่างกายผมแย่พี่ ผมก็มากินเนื้อสัตว์ต่อแต่ถ้าพรุ่งนี้ แฟนโทรบอกว่าลูกสาวผมมองเห็นปั๊บ ผมก็จะกินเลย ถามว่าเวลาไปต่างจังหวัดล่ะ ผมก็น่าจะห่อทำอาหารเจไป คือผมดวงดีตรงที่ว่า ผมเนี่ย ทำอาหารเป็นพี่ คือผมไม่ซีเรียสเรื่องกับข้าวเลยผมเป็นคนกินง่ายแฟนผมก็กินง่าย กินง่ายมากเลย แล้ว อาหารเจถ้าผมกินเนี่ยผมไม่กินหรอกหมูเจปลาเจไก่เจเป็ดเจไม่พี่ผมไม่เอาเลยผมกินแต่ผักกับเต้าหู้อย่างเดียวเลย อาเมนโอ้ยต้องขอขอบคุณทุกศาสนาเลยที่ส่งกำลังใจให้ผม ส่งกำลังใจให้ลูกสาวผม ส่งกำลังใจให้กับภรรยาผมหรือว่าส่งกำลังใจให้กับครอบครัวผมพี่ นะ ใช่พี่ขอให้พวกนี้มันมีปาฏิหาริย์สำหรับลูกสาวผม อยากได้ฟังจากปากคุณหมอว่า ลูกเรามองเห็นภาพแล้วนะ มันเป็นอะไรที่ ชีวิตผม บอกแล้วว่า มันน่าจะเป็นความสุขที่สุดของชีวิตตั้งแต่เกิดมาก็ได้ นะตั้งแต่เกิดมาก็ได้พี่ ผม47แล้วพี่ นะแต่เนี่ย48แล้วย่าง48แล้ว สิ่งที่เราอยากจะขอเนี่ย ขอให้ลูกสาวเรามองเห็นพี่ คือแบบไม่รู้ดิ อะไรก็ได้ขอให้ลูกสาวผมมองเห็นพี่ คือ ผมไม่รู้จะขอบคุณทุกคนยังไงที่ส่งกำลังใจมาให้ลูกสาวผมเนี่ย คืนนี้เดี๋ยวผมจะนอนกอดภาพเนี้ยแป๊บหนึ่งนะทุกคนอย่าเพิ่งว่าอย่าไปไหนนะจะให้ดูภาพผมจะนอนกอดภาพเนี้ย นี่พี่ เดี๋ยวภาพเนี้ย คือเดี๋ยวคืนนี้ผมจะวางไว้ตรง หน้าหิ้งพระ ผมอยากให้ดวงตาเขาดวงเนี้ย ตรงเนี้ย เห็นพี่ เข้าใจไหมเนี่ยอยากให้ดวงตาดวงเนี้ยเขาเห็น แต่ดวงเนี้ยคือมันสนิทแล้วพี่ คือดวงเนี้ยมันสนิทแล้ว มันมองไม่เห็นแล้วพี่เพราะว่า มันโดนทำร้ายก็คือหวังดวงเนี้ยพี่ ดวงเนี้ยที่ผมยังหวังปาฏิหาริย์อยู่พี่ ก็ขอให้ดวงเนี้ยที่ผมชี้เนี่ย เห็น ถ้าเขาเห็นเนี่ยแบบ อะไรวะ เข้าใจไหม เมื่อกี้โทรไปนอนไม่ได้เรียกเลย เนี่ย คือภาพแบบ มันเป็นอะไรที่แบบพี่ก็จะว่า เรารักเขามากอะ พวกเนี้ย ขอให้ดวงตาดวงเนี้ยเขาเห็นนิดหนึ่ง คือหวังพี่แบบ ก็โลภพี่นะคือถ้าเขาเห็นแบบ ไม่รู้เลย นี่คือลูก ครอบครัวผม นะ แล้วพี่ดูรอยยิ้มเขาดิ ทุกคนเห็นรอยยิ้มลูกสาวผมไหม มันเป็นรอยยิ้มที่ บริสุทธิ์ มันเป็นรอยยิ้มที่ ในการสื่อความหมายมันบอกไม่ถูกพี่ มันบอกไม่ถูกแล้วว่ารอยยิ้มที่เราเห็นเนี่ย มันยังไง แต่ก็หวังว่าพรุ่งนี้ ดวงตาดวงเนี้ย เขาเห็น ผม จะบอกว่าไม่คาดหวังก็ไม่ได้พี่ คนเป็นพ่อใช่ไหม เราก็ต้องคาดหวังให้ลูกเรามองเห็น ขอบคุณ FC ทุกคนนะที่ส่งกำลังใจมาให้ลูกสาวผมอะ ไม่รู้จะตอบแทนยังไง พี่เห็นรอยยิ้มเขาไหม โอ้ยจะร้องไห้ พรุ่งนี้ก็เชื่อว่าดวงตาดวงเนี้ย จะได้เห็นนะพี่ บอกว่าไม่คาดหวังก็ไม่ได้พี่ผมคาดหวังสูงมากเลย ผมคาดหวังมากเลยพี่ เนี่ยพี่ อย่างที่ผมบอกอะพี่ไหมตาอีกข้างหนึ่งอะของเขาอะคือโดนทำลายไป 100% แล้ว แต่ข้างที่เราหวังอะพรุ่งนี้ ก็ขอให้ลูกสาวผมเนี่ย เห็นพี่ ขอบคุณทุกกำลังใจ ที่ส่งมาให้ครอบครัวผมนะครับ ผมไม่รู้จะตอบแทนพระคุณทุกคนยังไง แต่ไอ้ตาข้างนี้ที่ผมพูดอะ ตอนนี้มันเห็นแต่แสงเท่านั้น นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ ก็จะไลฟ์ให้ทุกคน รู้ว่าการผ่าตัดเป็นยังไง เขามีสิทธิ์ที่จะมองกลับมามองเห็นหรือไม่ แต่ผมหวังมากพี่ผมหวังมากผมบอกว่าผมโลภมากเลย ผมเชื่อว่าอาจารย์หมอเก่ง อาจารย์หมอต้องทำให้ลูกผมเห็นได้ ใช่ขอให้น้องมองเห็นพี่ขอบคุณมากเลย ที่โรงพยาบาลศิริราชพี่จ๋า น้องรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชครับ วันนี้น้องก็ไปหาหมอ ขอให้น้องมองเห็นตาม ที่ทุกคนให้กำลังใจให้น้อง ผมไม่รู้จะตอบแทนยังไงพี่เอ้ย ถ้าพรุ่งนี้ลูกผมมองเห็นนะพี่นะ คาดหวังสูงมากเลยพี่ ที่จะให้เขามองเห็นนะ ขอบคุณของฝันที่ส่งมาให้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่คอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกกำลังใจพี่ ถึงแม้หน้าผมมันจะโหดพี่แต่กับลูกสาวเนี่ย เขาคือมนุษย์เขาคือคนคนหนึ่งใช่ไหม ผมโหดกับผีเท่านั้นพี่ กับคนที่ไม่ดีพี่ นะ แค่นี้นะพี่นะ ไม่กล้าอะไรมากผม นะโอเคบ๊ายบาย